You have defeated an enemy.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An Defeated. Double kill.
ข้าเพิ่งจะอุ่นเครื่อง
一緒に戦おう。一緒に考えよう。一緒に戦おう。一緒に考えよう。
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับผม ในเกมนี้เนี่ยผมเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับผมที่ผมเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เนี่ยอ่าเรียกได้ว่าผมจะสอนค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะครับผมแล้วก็สามารถนำเอาไปเล่นได้จริงนะในมุมมองของผมนะครับผม อย่างในเกมนี้ผมชนเลนกับบิโลนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เรียกได้ว่าเป็นตัว meta เนาะแถมก็โดน nerf มานะครับโดน nerf มาก็ยังเก่งอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ต้นเกมเนี่ยอย่าไปสู้เขามากนะ เพราะว่ายังไงเราก็ trade สู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมต้นเกมนะ แค่โดนเขาแบบสะกิดนิดนึงเนี่ยเลือดเราก็ไปครึ่งหลอดแล้วนะครับผมรอรับ wave รอรับตังอะไรไปก่อนนะครับผม อย่างอันนี้เขาจะมาตีมอน wave ข้างเราเนี่ย เราก็พยายามอ่าลาดให้ได้นะครับ อย่าให้เขานะไม่งั้นเขาเนี่ยจะรวยกว่าเรานะ เป็นไปได้เราต้องแย่งมาให้ได้นะโอเคครับผม เราแย่งได้ก็ safe safe ต่อนะครับผม อย่างตอนนี้เนี่ยยังไงการเงินเราเนี่ยก็นำเขาแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่เขายังไม่ไปตี creep ข้างเนาะพยายามอย่าเสีย creep นะครับผมถึงแม้เลือดผมจะน้อยนะถ้าทุกคนคิดว่าสามารถรับ wave ได้อยู่เนี่ยก็พยายามรับให้ได้นะครับผมถึงแม้เนี่ยเราจะไม่ได้ลาด creep เนาะแต่เราก็ยัง ได้ตังค์อยู่นะครับผมโอเคฉลามมาแล้ว flick หลบนะอันนี้เราต้อง reflex ไวหน่อยนะครับผมถึงจะทำแบบนี้นะ ก็หลบได้ต้นเกมแล้วก็ chill นะครับผมก็ อ่าไม่โดนเก็บเนาะต้นเกมเราก็จะประคองเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมรับ wave นี้เสร็จเราก็น่าจะ warp กลับไปเล่นบ้านนะ แล้วเหมือนเดี๋ยวม้าจะหมด skill แล้วนะโอเคเพื่อนเราลงมาแล้วผมอันนี้เราเล่นเลยนะ ด้วยความที่เราอ่ามอง map นะครับผมเพื่อนมาเติมบวกเรามี stun เนี่ยเราพยายาม chain ดีๆนะครับผม หากใครกำลังมองหา skin อาร์ โอ วี เท่ๆผมขอแนะนำแอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น แถมเกมอื่นก็มีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และแอด LINE Mello Topup แอด LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปแบบเพลินๆ และเป็นสายอนิเมะเหมือนผมเนี่ย ผมขอแนะนำ Shark Premium ถ้าเราเคลียร์ creep อ่าเสร็จก่อนเนี่ยเราก็ไปเติมเลนอื่นได้นะครับผมก็ไปเช็คแถว L ไปหาดักเล่นได้นะเผื่อมีตัวหลุดมาเราก็สามารถเล่นได้นะครับผมถ้ามีปูเราก็มาตีปูนะครับผมเราจะได้ boost เงินไวๆนะครับผมแถมเราสู้กับฉลามเนี่ยฉลามมันเป็นตัวต้นเนาะก็ถ้ายิ่งมันเรา เรายิ่งรวยแล้วเรายื้อไป late ได้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายมากขึ้นนะครับผม ก็มอนตัวนี้นะเราก็ตีได้นะ ก็แนะนำให้ตีนะครับผม เกมนี้ผมก็กดมากับเพื่อนนะครับผมเรื่องมอนในป่าอะไรเนี่ยผมก็จะไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ถ้าทุกคนกดโซโล่แล้วไม่ได้มากับป่าอะไรนี่ก็ถ้าเอาเดี๋ยวก็ระวังด้วยนะครับผมป่าอาจจะไม่เกิดได้นะ ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมเลนอื่นมันจะโดนกันนะเราต้องใจเย็นๆนะครับผมด้วยความที่เราเป็นตัว late เนาะ ก็เพื่อนเราดักอยู่นะครับผมเราก็รีบเคลียร์ creep นะเราอาจจะพอหาดักได้นะครับผม ด้วยความที่เพื่อนเราก็ดับตัวมาต้นนะครับผมมาประคองต้นเกมนะ โอเคครับฉลามก็ไม่รอดนะครับผมอันนี้ที่ป้อมได้นะเพื่อนเราอ่าทีมเราค่อนข้างดักสวยนะครับผม เลนบนนี้โดนโดนยับยับเลยนะครับผมสำหรับฟินิกซ์นะ แปลกใจเหมือนกันนะครับผมแพ้คาเฟ่ได้ไง มาเติมหน่อยก็ตามนั้นนะครับผม เล่น safe safe ได้ไม่ safe นะครับผมไปแจกนะโอ้โหโดนเรียวมาแทงครึ่งหลอดเลยนะ เรียวมาก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ต้นเกมค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ ว่าไงบิโลน้อย แต่เห็นอ่าเรียวมานะผมมาปิดก่อนนะ เดี๋ยวรอป่าเรามาปิดหลังนะครับผม หาเล่นนะ โอ้โหแทงเลยเหรอเพื่อน โอเคครับโอ้โหคิกซี่มานะผมชิบหายแล้วช็อตนี้ โอ้โหว่าไง โอ้โหคิกซี่ flick เอาเพื่อนผมเลยนะครับผม อย่างน้อยผมก็ยังเก็บคิกซี่มาได้นะครับอย่างน้อยก็ถือว่า buff ยังไม่เสียเปล่านะ แปลกใจเหมือนกันนะผมก็คือเขาแลกเลยนะก็คือเขา flick มาเอาเลยนะผม ก็ถ้าตามความจริงเนี่ยก็คือคือเขาทำอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าคิดถูกแล้วนะครับผมก็ก่อนตายก็ขอเอาตัวไปด้วยสักตัวหนึ่งนะครับผม หรือว่าคิกซี่ก็ถือว่าเล่นดีนะครับผม โอเคครับเวลสิบละเลนกลางมี fight ค่อนข้างหนานะมาหลอดค่อนข้างช็อคสวยเลยก็จังหวะนี้ว่ายังไงครับผมมาเล่นเลนกลางโอ้โหมาถึงก็โดนยกแล้วนะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรนะครับโอเคครับไป flick นะอันนี้ผม flick เล่นเอาสุดนะครับผมโอเคได้คาเฟ่มาแต่ผมก็ไม่รอดนะครับผม ก็อย่างน้อยก็ได้คาเฟ่มานะสำหรับช็อตเมื่อกี้ก็พอเกิดมาเนี่ยก็ มาเอาฉลามนะ โอเคครับผมเราตีไปได้นะใน map คือเพื่อนเรามาเติมนะครับผม ผมจะย้ำทุกคนตลอดนะครับว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องดู map อ่าด้วยนะครับผม map เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยว่า map มืดหรือเปล่าฝั่งตรงข้ามอยู่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็การที่จำนวนคนเราเยอะกว่านะครับผมมันอ่าดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมในการเล่นเนาะ ใกล้จะสิบสองแล้วเดี๋ยวก็ต้องหาฟาร์มแถวนี้ไปก่อนนะครับผม ฝั่งตรงข้ามก็จะขึ้นบ้านแล้วนะครับผมโอเคครับ ulti นะผมเล่นคาเฟ่นะครับผมเรามี Diminisher อยู่นะครับผมกดลด damage ไปนะ บอกเลยว่าการกด Diminisher กับการกด skill สองเนี่ยก็บอกว่าบอกเลยว่าลด damage โคตรเยอะนะครับผมก็คือคาเฟ่เนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะครับผมก็เป็นไปได้เนี่ยต้องกะ skill สองให้ดีๆนะครับผมก็ skill สองเนี่ยมีประโยชน์มากนะครับผม ก็พอเก็บอะไรได้เนี่ยเราก็มาทำ wave นะอย่าให้ wave ตกโอ้โหชิบหายแล้วอันนี้คือผมพลาดทำ wave ลึกไปนะครับผม ก็ตามสูตรนะครับผมด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาน่าจะมอง map นะครับผมทีมเราเนี่ยโผล่กลางสองตัวนะผมก็เลยโดนปิดนะครับผม ก็เกิดมาอีกทีนึงนี่คือ barrack หายไปสอง barrack แล้วนะครับผมเหลือจะเชื่อนะครับผม กลายเป็นทีมเราเนี่ยกลายเป็นอ่าเกมตามนะครับผมกลายเป็นตั้งรับเฉยนะครับผม ก็ต้องหามุมกันดีๆนะ อย่าไปเล่นอะไรกันมากนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือเราต้องเคลียร์ wave กันอย่างเดียวเลยนะ เราต้องโฟกัส wave นะครับผม ด้วยด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นคาเฟ่นะครับผม late game เนี่ยจะละละลายพวก อ่าแท้งหรือตัวออกเกาะเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องหาจังหวะเล่นดีๆนะครับผม เกมนี้ late ยังไงก็ผมก็แพ้แค่คาเฟ่ตัวเดียวนะครับผมคือนอกนั้นนี่ก็คือผมไหวหมดนะ ต้องทำ wave สู้นะครับผมตอนนี้นะเราจะไปบ้าบวกแบบเดินกับเพื่อนตลอดเวลาไม่ได้นะครับผม เราต้องแบ่งเวลาทำ wave บ้างนะ ฉลามเขามีเคียวนะครับผม ปิดอ่าค่อนข้างยากนะ ไม่รู้ว่าเคียวเขาจะ หนึ่งจุดห้า วิหรือเปล่านะครับผม ก็น่าจะนะครับผมตอนนี้ก็ สิบสอง นาทีแล้วนะ โตโร่ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะเข้ามาเปิดนะครับผมเราก็พยายามต่อไปก่อนนะครับผม ulti แล้วเราก็พยายามหามุมเล่นนะโอเคครับผมคาเฟ่ไม่รอดนะเราได้คาเฟ่มาแล้วเนี่ยเราก็ค่อนข้างเล่นง่ายเลยนะครับผม บิโลมาโอเคครับทุบไป damage เราค่อนข้างแรงนะ ลำยื้อไปนะครับผมบิโลเนี่ยเราไหวอยู่แล้วนะตัวเรานะครับผม โอเคครับผมก็ได้มาสี่ตัวนะค่อนข้างคุ้มนะ พอชนะ fight เสร็จเนี่ยแล้วก็เราก็ไปเคลียร์ creep นะผมทำเลนไว้นะเพราะว่าเลนเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ พังมากนะครับผมเป็นไปได้ต้องเคลียร์ wave เคลียร์อะไรหน่อยนะครับผม เราต้องพยายามฟื้นกันได้แล้วนะครับผมเราอุตส่าห์เล่นกันมาได้ถึงขนาดนี้นะ เหมือนจะเดินมาเจอเรียวมะนะครับผม พยายามเล่นเชิงไปก่อนนะเป็นไปได้ตอนนี้ผมอยากได้อ่าไกอาก่อนนะครับผม ต้องระวังไว้นะเพื่อนเราซ้อนอยู่นะผมว่าไงฉลามน้อยเหมือนอ่าเรียวมะจะเห็นหรือเปล่าโอเคครับบิโร่ติดแล้วนะอันนี้เราเล่นได้นะครับผม ว่ายังไงครับผมต่อต่อไปก่อนนะด้วยความที่ฝั่งตรงข้ามเขาตัวค่อนข้างไวแล้วมีคาเฟ่ด้วยนะครับผมคาเฟ่เนี่ยมันซอยโคตรแรงเลยนะครับผม fight นี้ก็เลยกลายเป็นเราเสีย fight นะครับผมก็คือเราแพ้ fight เนาะ ฟินิกเนี่ยก็ซอยคาเฟ่สู้สู้คาเฟ่ไม่ไหวนะผมโอเคอันนี้ ulti ผม flick เข้าไปเล่นนะ โอเคครับเก็บคาเฟ่มาได้เราก็สบายแล้วนะเพราะว่าตัวผมเนี่ยมันไหลได้หมดอยู่แล้วนะผม ลำตัวโล่ลำตัวอะไรเนี่ยมันก็ได้หมดนะครับผมโอเคตีเรือม้าไปนะ โอเคครับผมเก็บเรือม้ามาได้สวยครับผม trade ตัวโล่ไปก่อนนะผมมีโล่ไม่น่าตีป้อมได้นะมีฟินิกซ์อยู่ ตัวโล่เข้ามาอย่างนี้ขออนุญาตลำก่อนนะครับผม ลำตัวโล่ไปนะครับผม ไม่ต้องกลัวว่ามันเป็นแท้งหรืออะไรนะครับผมตัวเราเป็นตัวละลายแท้งอยู่แล้วนะโอเคครับเปลี่ยนเป้าหมายไปเอาคิกซี่นะ เขาหาอ่ามายุ่งนะครับผมกำลังจะฆ่าวัวตึงๆเลยนะผมแล้วก็มายุ่งเนาะ อันนี้ก๊อตก็จะเกิดนะครับผมผมก็มาทำ wave ล่างเนาะให้ wave ล่างเนี่ยมันไหลเข้าป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับผมเขาจะได้มาเคลียร์กันเนาะแล้วไฟก๊อตเนี่ยเราจะได้อ่าตีก๊อตกันได้ง่ายๆนะครับผม เพื่อนเราก็ตีก๊อตกันแล้วนะครับผม ก็มาแจมกันด้วยนะทีมเราตีก๊อตค่อนข้างไวนะครับผมมีฟินิกซ์ด้วยนะ พอรีบตีเสร็จปุ๊บก็มา set wave เลยนะครับผมผมก็เซตอ่าเลนบนนะครับผมเพื่อนก็เซตเลนล่างไปนะ ก็ตอนนี้ก็ต้องเริ่มดันป้อมอะไรกันบ้างแล้วนะครับผมเริ่มเก็บไปทีละน้อยนะ เนี่ยนะครับทุกคนพยายามสังเกตนะครับผมเนี่ยคือผมมอง map นะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอยู่ล่างกันหมดเราเอาเรียวมะได้นะครับผมเนี่ยเราต้องเวลาเราเล่นอย่างเราต้องกล้าเล่นหน่อยนะครับผม ช็อตนี้เนี่ยก็ตอนแรกเนี่ยผมกะจะสับเกิดไปเล่นเลนล่างนะครับผมแต่ประเด็นคือเงินผมเนี่ยไม่พอนะผมกลายเป็นผมเนี่ยหานะผมแทนที่เราจะได้ทรัพยากรเยอะกว่านี้นะโอเคอันนี้ก็ไฟต่อไปนะครับผมก็มาเล่นกันต่อนะ ทีมเราก็ค่อนข้างไฟได้นะช็อตนี้ก็เก็บมาได้สองตัวนะครับผม โอเคครับผมตอดไป ค่อยๆแซมแลมไปนะ เราก็แทงป้อมให้เพื่อนนะครับผมชิบหายแล้วผมกดสอง auto นะผมเมื่อกี้ถ้าผมกดมาข้างหลังเนี่ยผมน่าจะรอดอยู่นะ อันนี้ก็ฮาอีกช็อตหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าแบบ อ่า ยังประคองเกมได้ดีอยู่นะฝั่งตรงข้ามเขาก็เริ่มแบบมั่วๆแล้วนะผมด้วยความที่ก๊อตเราเนี่ยก็ buff หมดแล้วนะฝั่งตรงข้ามเขาก็กล้าที่จะเล่นกันนะครับผม ว่ายังไงเรียวมาคุงโอ้โหตีผมหมดนะเรียวมาเขารักษาระยะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมโตโร่มาอีกนะครับผม ด้วยความที่ผมไม่มี ulti นะฝั่งตรงข้ามเขาก็กล้าเล่นเป็นธรรมดานะครับผม เดี๋ยวผมตีขี้ไป buff ก๊อตยังไม่หมดนี่หว่าทุกคน เมื่อกี้ผมพูดผิดนะก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ขอประทานอภัยนะ โอ้โหเร็วมาไม่ตายเชี่ยแม่งติดเคียวนะครับผม ช็อตนี้นี่รั่วจริงนะครับผมบอกเลยว่าเคียว patch นี้ค่อนข้างที่จะโกงมากนะผมด้วยความที่มันมีตัวละครเนี่ยมันออกต้นเกมได้เนาะ เซียฟิสเราค่อนข้างเจ็บเลยนะครับผมต้องไปรับเพื่อนนะ ดีนะครับที่เพื่อนยังรอดเดี๋ยวนะ ก็หาดักกันไปก่อนนะครับผม ว่ายังไงครับช็อตนี้ ก็หาเล่นกันไปก่อนนะ ตอนนี้ก็เราก็พยายามเคลียร์ wave นะครับผมด้วยความที่ เราเนี่ยเหลือ barrack แค่ barrack เดียวนะครับผมเป็นไปได้ก็อยากให้ wave เนี่ยมันเข้าอ่าหลายๆทางนะครับผม อยากให้อ่า wave ไอ vanguard เนี่ยมันเข้าพร้อมกันสามทางนะมันจะได้เล่นง่ายๆนะครับผมไม่ก็สองทางเนาะ อันนี้คือ wave เข้าสองทางนะผมเข้าล่างกับกลางนะเราก็มีโอกาสอ่าเนี่ยที่เราจะตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับผม เรียกได้ว่ามีสองทางเลือกเนาะ โอเคครับผมฝั่งตรงข้ามก็มีตัวเคลียร์ล่างนะคาเฟ่เคลียร์ล่างนะผม wave ก็เข้าเลนกลางนะ ตอนนี้ก็พยายามที่จะ burst โตโร่นะด้วยความที่อ่า เราโดนนะเราไป burst โตโร่นะผมก็โดนตัวอื่นฟรีนะค่อนข้างเจ็บเหมือนกันนะครับผม โอเคได้โตโร่มานะแต่เราก็เจ็บเหมือนกันนะครับผม creep wave กลางเรากำลังมานะ รอสักแป๊บน่าจะได้อยู่นะครับผม เพื่อนเราก็เข้าไปเล่นแล้วนะ ก็น่าจะไหวกันอยู่นะครับผม โอเคด้วยความที่ creep เข้ากลางก็ได้สามทางนะครับผม ค่อนข้างที่จะดีเลยช็อตนี้ ตี creep ให้อยู่นะครับเพื่อน จบได้หรือเปล่า เหลือ wave รถถังนะครับผมเดี๋ยวผมเคลียร์บนนะเล่นบนเรายังมี vanguard อยู่อีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคครับผม ก็พยายามหามุมกันนะ โอเคเรียวมะนะครับผมว่ายังไงเรียวมะ เพื่อนเราเหมือนจะเล่นนะผมจังหวะนี้โอเคเรียวมะแข็งนะผมอันนี้เราเล่นได้เลย สวยครับผมโอเคทุกไปโอ้โห damage เลยเนี่ยนี้เราแกล้งบ้าเลยนะครับผมนี้เราสับของนะ ออกเป็นเกาะเกิดนะครับผมสู้กับบิโลโอเคครับหมดทีมแล้วครับผม ก็เราต้องพยายามตั้งสติให้ดีนะครับผมพยายามอย่ารั่วไฟท้ายนะ โอเคตัวเหลือตัวโล่ตัวเดียวนะครับผมยังไงก็กันบ้านไม่ได้นะครับผมก็น่าจะจบกันไปแล้วนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ขอให้เป็นแนวทาง ง่ายๆนะผมให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเอาไปคิดได้ลองเอาไปทำดูนะผมเพราะว่าผมว่าการเล่นหยาน offlane เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะครับผมแค่เราเนี่ยต้อง อดใจรอนิดนึงนะครับผมแล้วก็มั่นใจในการเล่นของตัวเองนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผมขอขอบคุณครับ